ระวังกับสิ่งที่เธอขอด้วย ถ้าบางอย่างดีเกินกว่าที่จะเป็นจริง มันก็มักจะเป็นอย่างนั้น และนี่คือเรื่องราวของฉัน จะเชื่อหรือไม่ก็ตาม แต่ทั้งหมดมันคือความจริง
Angryyyslipper นะคะ วันนี้เรามาเล่นเกม Neighbor เรื่องราวดีๆ ของหญิงสาวข้างบ้าน บ้านใครไม่รู้อาจจะบ้านเรา Chapter หนึ่ง
ตอนนี้อยู่ระหว่างทางไปอพาร์ตเมนต์ใหม่ของฉัน ห้องที่วิวชั้นบนสุด ฮ่า มันดีเกินกว่าที่จะเป็นจริง ว้าว ดูที่นี่สิ ถึงมันจะไม่ได้ดูดีมาก แต่ว่าฉันก็ได้ข้อเสนอที่ดีมากเลยล่ะ
ไหนสำรวจรอบๆ อ้าว ไปไม่ได้ครับ ให้เข้าบ้านได้อย่างเดียว ไหนมีห้องเล็กๆตรงนี้
มันดูมืดไปหน่อยนะ
อ๋อ ไปไม่ได้นะครับ มาขึ้นบันไดกันต่อ โอ้ มีกล่อง กล่องเลื่อนได้โจโดโจโดอ้าว เลื่อนไม่ได้ละ <laughs> โถ
ห้องของฉันอยู่ด้านบน
อ๋อ อยู่ชั้นถัดไปอีกเหรอ อันนั้นน่าจะเป็นห้องเพื่อนบ้าน กล่องลึกลับ
เป็นตู้ที่ดูแปลกจังนะ
เอ้ย ตู้ลึกลับ
มันใหญ่มากเลย
เออ ใส่อะไรไปวะ เอามาวางไว้ตรงทางเดินด้วย ว้าว ห้องเราเอง สุดยอด มีโต๊ะทำงานด้วย ไม่มีเมลใหม่ อืม อันนี้ถังขยะเหรอ
ถังขยะสกปรก
อ่า ทีวี
ไม่มีข่าวที่น่าสนใจเลย ฉันควรไปทักทายเพื่อนบ้านสักหน่อยนะ
โอ้
มันก็ดูเป็นสิ่งที่ควรจะทำน่ะ
มาเราไปหาเพื่อนบ้านกันก่อนเถอะ ไหนเพื่อนบ้าน เราเพิ่งเห็นอยู่แค่ประตูเดียวเองอะ อันนั้นก็ล็อก
ทำไมประตูมีแผ่นไม้ปิดอยู่นะ เอาออกไหม
อ๋อ เอ้า เดี๋ยว เรา เรา เราเอาไม้ออกได้ด้วยเหรอ ห้องใครก็ไม่รู้นะ เออ เกิดอะไรขึ้น ทำไมเป็นเลือด เลือดเราเหรอ หรือเลือดใคร
เล่นเกมต่อไหม
อ่ะ ไปต่อ เฮ้ย คือ คือเมื่อกี้ตายเหรอวะ หรืออะไรวะ โอ้ อย่างงง <laughs> เราไปไปยุ่งกับมันแล้วกัน
ฉันเป็นเพื่อนบ้านที่เพิ่งย้ายมาใหม่นะคะ อยู่ที่ชั้นบน
โอ้ เข้ามาสิ
โอ้ เพื่อนบ้านเราเอง
สวัสดี ฉันชื่อเชส ยินดีที่ได้รู้จักนะ
คือเชส เราจะบอกว่าห้องข้างๆเมื่อกี้ มันมีอะไรเลือดๆอยู่ก็ไม่รู้
ฉันอยู่ที่นี่มาปีนึงแล้ว
โอ้ อยู่มาเป็นปีแล้ว ไม่สงสัยห้องข้างๆเหรอ
เป็นที่ที่ดีเลยใช่ไหมล่ะ
อ่า ใช่เลยค่ะ
อยู่ที่นี่ก็ไม่เลวนะ ยกเว้นแต่ว่า
ห้องข้างใช่ไหม บอกเรามา
อ่า ฉันหมายถึงมันก็ดีนะ แต่แค่อย่าออกมาตอนกลางคืนก็พอ และถ้าได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ ล็อกประตูไว้ก็จะไม่เป็นไรแล้ว
โอ้โห มันน่าอยู่เหรอวะแบบเนี้ย ขอนิยามคำว่าน่าอยู่
ผู้ชายคนนั้นเขาพูดอะไรของเขานะ ที่นี่มีผีหรือไงกัน นะ ฉันค่อยคิดเรื่องนั้นทีหลังดีกว่า
โหโคตรใจเย็น ใจเย็นมาก เป็นฉันนี่นอนไม่หลับละ
ตอนนี้ฉันเหนื่อยกับการขนของมากเลยอ่ะ ขอพักสักหน่อยละกันนะ
เอออะนอนก็นอน ไหนนอนครับ
เข้านอนเลยไหม
ใช่แล้ว เป๊ป เป๊ป
เสียงอะไรอ่ะ
เป๊ป เสียงเหรอ เสียงอะไร ใช่ที่เราได้ยินอันนี้หรือเปล่าเนี่ย ไอ้แป๊บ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 เนี่ย
ต้องมีใครอยู่ข้างนอกแน่ๆเลย ฉันคิดว่าอย่างนั้นนะ
ไหนไผอู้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 อ๋อ นี่หน้าเราเอง ตกใจหน้าตัวเอง เรานี่ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย สวยใช้ได้
ฉันเข้าไปข้างในได้นะ
ฮะ
เข้าไปข้างในตู้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเข้าไปทำไม แล้วเข้าหน่อยก็ได้ ไหนๆก็เข้าได้ละ
ฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่างข้างนอก ไปดูสักหน่อยไหม
แล้วจะเข้ามาทำไมเนี่ย ถ้าจะออกไป เออไหน ว้าว ปะโท สรุปมันมีอะไรสักอย่างอยู่ในอพาร์ตเมนต์นี้จริงๆด้วย แล้วเราต้องทำไงเนี่ย
มีคนกำลังเดินขึ้นบันไดมา
เฮ้ย
ฉันต้องรีบซ่อนแล้ว
อ้าว
ฉันเข้าไปในตู้นั้นได้นะ
เอออะซ่อนก็ซ่อนนะ บังคับขนาดนี้แล้ว กูซ่อนก็ได้อะ
เข้าไปข้างในไหม
แต่เราจะไม่ออกไป
ฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่างข้างนอก
ไม่
ไปดูสักหน่อยไหม
ไม่
ฉันคิดว่ามันไปแล้วล่ะ
ไม่ ไม่
ออกจากตู้นี้ไหม
ยังแน่ ยังจะออกไปอีก ไม่ อยา อยา อยา
ฉันได้ยินเสียงมันเดินลงบันไดไป ออกจากตู้นี้ไหม
ไม่ ไม่ไปไหนทั้งนั้น อ้าว อ้าว สรุปได้ออกมา เชฟช่วยเราด้วย
ฉันว่ามันไม่มีอะไรนะ อย่าไปรบกวนเชสเลย
โอ้โห มันจะไม่มีอะไรได้ไงครับ เลือดสาดขนาดนั้น
ฉันควรกลับขึ้นไปนอนนะ
ปะโถ เอออะ กลับห้องก็กลับห้องอะ ขอย้ายออกได้ไหม ย้ายออกทันทีค่ะ ไม่อยู่แล้ว
เข้านอนไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันค่อยลองถามดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นที่นี่กันแน่
คือได้ยินเสียงกึกกักกึกกักอยู่ข้างนอกนี่ก็น่ากลัวจะแย่แล้ว เราออกไปทักทายเพื่อนบ้านหน่อยแล้วกัน
แผ่นไม้ถูกเอาออกไปแล้ว
อ้าว มีคนแก่ออก
มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนกันแน่
แต่เมื่อคืนนี้มันก็ยังอยู่นะ
ฉันว่ามันต้องเกี่ยวกับห้องใต้ดินด้านล่างนั่นแหละ
อ๋อ ห้องใต้ดิน เดี๋ยวถ้าเราเปิดเข้าไปจะเป็นไรไหมเนี่ย
มันล็อกอยู่
อ๋อล็อกล็อกยังล็อกอยู่ เชด เดี๋ยว ขอไปส่งจดหมายลาตายให้เชดก่อน เชดช่วยเราด้วย
ฉันควรไปดูห้องใต้ดินก่อนนะ
เออ อ่ะอ่ะอ่ะโอ้ยเนาะ ขอความช่วยเหลือคนอื่นบ้างก็ได้หรอกเพื่อน <laughs> จะอยากตายขนาดนั้นเลยเหรอ
มันอาจจะมีอะไรที่ช่วยได้อยู่ที่นี่ แต่ว่าในนี้มันมืดเกินไป ฉันมีไฟฉายอยู่ในห้องนะ
อ๋อ อ่ะ กลับไปเอาไฟก่อน ได้ครับ เรามันนักสำรวจอยู่แล้ว เราไม่อยู่เฉยๆหรอกนะ เจอเรื่องแปลกเราต้องสำรวจ โอ้โห เขามีคำใบ้ให้เราด้วย อย่างชัดเจน ขอบคุณครับ
นี่ไงล่ะไฟฉาย
มา ไปกันเถอะ เปิดเปิดเปิด นี่เราพร้อมแล้วจ้า โอ้ รอยเลือดอีกแล้ว
นี่มันเลือดเหรอ
ใช่ครับ เลือดอันเดียวกันกับเมื่อคืนนี้ ในห้องนั้น และในตู้เสื้อผ้าอันเดียวกันครับ
อะไรอยู่ข้างในนี้นะ มีกระดาษเยอะจัง บางทีถ้าฉันดูใกล้ๆกว่านี้
หืม กระดาษเหรอ
กุญแจ หรือมันเป็นกุญแจของห้องประหลาดห้องนั้น
โอ้
ฉันควรไปถามเชสดีไหมนะ
โอ้ เราได้กุญแจมา และเราก็จะไปเปิดห้องนั้น
บางทีเขาอาจจะรู้เรื่องทั้งหมดนี้
เออ มา จัดไปครับ ขอเปิดหน่อย
ฮ่า กุญแจใช้ได้
โอ้โหโว้โห อ้าว เราไม่ให้เปิดแล้วให้ทำอะไรวะ ปรึกษาเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านช่วยเราด้วย เรา เราแอบไปห้องคนอื่นมาแล้วเราก็โดนฆ่าตุย
เชส มันเกิดอะไรขึ้นกับห้องข้างๆอ่ะ
เธอหมายความว่ายังไงอะ
เออเออฉันหมายถึงมันมีแผ่นไม้ปิดอยู่เมื่อวานนี้ แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีแล้ว
ฉันไม่รู้ว่าเธอพูดเรื่องอะไร มันไม่เคยมีแผ่นไม้ปิดอยู่นะ
หืม
เขาอาศัยอยู่ที่นี่ แต่ก็ไม่ค่อยอยู่บ่อยนักหรอก
ซุปเปอร์ ซุปเปอร์ไหน ซูเปอร์แมน
และถึงเขาจะอยู่ ฉันก็ไม่อยากจะรบกวนเขาหรอกนะ <laughs>
อืม อุ้ย อันนี้ใครเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่ เชสปิดบังอะไรอยู่หรือเปล่า
อืม เออ จริงดูมีเหตุมีผล
ทำไมเขาต้องโกหกเรื่องแผ่นไม้นั่นด้วย มันมีอะไรบางอย่างไม่ถูกต้องนะ
จะย้ายออกยัง สาวน้อย ย้ายออกยัง ย้ายไหม ย้ายไหม เฮ้ย โอ้ตกใจ ไหนใครโทรมา เอ๊ะนี่เป็นคอม อีเมล
มีอีเมลใหม่เข้ามา ฉันโรสนะ ตัวแทนของคุณเอง ฉันไม่ควรจะบอกเรื่องนี้กับคุณ แต่ฉันไม่คิดว่าฉันจะทนอยู่กับตัวเองได้ ถ้าไม่บอกเรื่องนี้
อ้าว
ห้องของคุณไม่ได้ราคาถูกเพราะเรื่องบังเอิญหรอกนะ
อ้าว
คือว่าพวกผู้เช่าคนเก่า ได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย
อ้าว
เดี๋ยวฉันจะหาวิธีจัดการสัญญาเช่าให้ แวะมาที่ออฟฟิศของฉันพรุ่งนี้นะ
โอ้โห แล้วขายให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วค่อยมาบอกเรา โอ้อะแต่ก็ยังดี อย่างน้อยก็ยังมาบอกเรา
ขอให้คุณปลอดภัยนะ
แล้วก็ขอให้เราปลอดภัยเออ ขอบคุณ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณจริงๆเฮ้ย
อย่าออกไปเลย เข้านอนกันเถอะ แล้วเราค่อยไปหาโรสพรุ่งนี้
ใช่ เราเห็นด้วยกับความคิดนี้ที่สุดแล้วตั้งแต่เริ่มเกมมา
เข้านอนไหม
นะ นอนกันเถอะเรา อืม
ฮ่า
เฮ้ย
ฮะ มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
แล้วทำไมเพลงมันหาย เพลงหาย มันเพลงหายหรือว่า ไหนเราต้องไปดู โอ้โหอะไรอ่ะ
นั่น นั่นมัน
ช่วยด้วย
เชส คุณไม่เป็นไรใช่ไหม
โอ้เชดนั่นเอง เชดโดนพังประตูไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเราหายไปไหนอะเราออกไปได้ไหมเนี่ย
ฉันควรไปดูเชสนะ
โอ้ยหรือว่าเชดไปหลบอยู่ห้องใต้ดิน ปะโถมีมีดทิ้งให้เรา
มันน่าจะเป็นปืนของเชส
อ๋อไม่ใช่มีด นี่คือปืน โอ้โหโอ้โห โอ้โห อาจจะต้องได้ใช้แหละ โอ้ว้าวโย
แก แกคือ
อะไรอ่ะ
ไอตัวประหลาดเมื่อคืนนี้ แกฆ่าเชส แล้วแกก็กินเขาเข้าไป ไอสัตว์ประหลาด
เราอยู่กับสัตว์ประหลาดแล้วเดีย
แกอย่าอยู่เลย
เฮ้ยเฮ้ยปะโจ
ประกาศ ห้องวิวชั้นบนสุด ของอพาร์ตเมนต์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร
อะไรเนี่ย
และด้วยราคาสุดพิเศษ รีบจองกันเข้ามาล่ะ ของดีๆแบบนี้อยู่ไม่นานหรอกนะ
เอ้ย อ้าว เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ว่า ว่าจริงๆเจอไอ้เรื่องประหลาดอะไรตั้งแต่คืนแรกมึงก็ย้ายออกไปเถอะครับ จะนอนต่ออีกทำไมตั้งหลายคืน จะได้ไม่ตาย <sighs> มาโอเค ถ้างั้นเราก็จะปิดคลิปแล้วนะ ขอบคุณที่ติดตามนะ แล้วก็เจอกันใหม่เกมหน้าจ้า บ๊ายบาย